มีข้าวอะไรให้ผมกินไหมครับ
หนูไม่มี
เดินมาทั้งวันเลยไม่มีข้าวกิน
พี่เอาตังค์ไปซื้อไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับผมอยากกินข้าวมากกว่า
เอาไหม เอาน้ำไหมคะ
ได้ครับ
น้ำอะไรดี
มีอะไรให้ผมกินบ้างครับ
พี่อยากได้อะไรอ่ะ
ผมไม่มีตังค์ผมไม่มีอะไรเลย
ได้พี่เอาอะไร
เอาอะไรก็ได้ครับน้ำเปล่าอะไรก็ได้ครับน้ำเหลือก็ได้ครับผมน้ำเหลือก็ได้ครับผม
น้ำเหลือ <laughs> ขอน้ำอะไรก็ได้น้ำเหลือ
มะม่วง
ปวดท้องหิวครับโอ้ โอ้ยเป็นลม
พี่ เข้ามาก่อน
โอ้
เฮ้ยแม่งเล่นโคตรดี มอไซค์วิน หน้าคุณ
เฮ้ยโดนทืบปะเนี่ยมีคนเข้าไปแล้ว
อ๋อผมหิวข้าวมากเลยครับพี่ ผมขอนั่งตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้
ผมโดนเขาไล่มาไปขอข้าวเขาครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
ไอ้พี่จะว่าหนูทำไม
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
เข้ามาก่อนไหมอ่ะมันร้อนนะพี่
โหน้ำอร่อยชื่นใจมากเลยครับ
เจอคนดีแล้วไปไป
ไป
ข้าวกินหน่อยครับ ข้าวกินหน่อย
มึงโคตรเหมือนอะ
ใครคือคนดีของที่นี่ครับออกมาหน้าร้านหน่อยครับ
มาเลยครับหน้าร้านครับ
เฮ้ยแม่ค้าหน้าตาน่ารักด้วย
เออ
วันนี้พี่จะเหมาร้านน้องแล้วให้น้องเล่นเกมเหมาทั้งร้านเลยเอามา
เชิญครับ
เชิญนะ พี่เหมาเลย
โอ้ยเยอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราถามว่าทำไมเราถึงให้พี่เขา
พี่เขาเดินมาล้มแล้วบอกว่าหิวหิวค่ะได้เขาเดินมาตรงนี้ก่อนแล้วทีนี้เขาก็ไปล้มตรงนั้นหนูก็เลยยืนขึ้น
อ๋อปกติ